สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดเขาดินอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ
หาของที่ระลึกเดินเวียนกลับมาได้นะคะ
น้อง
ท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกริบบิ้นนะคะ มาร่วมผูกริบบิ้นด้วยกันก่อนนะคะ เดินรอบซุ้มประตูทองเข้ามาได้เลยค่ะ เดินตรงมาที่โต๊ะแดงนะคะ มาหยิบริบบิ้นกันคนละหนึ่งเส้นเลือกสีตามประสงค์ของทุกท่านได้เลยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเขียวสอนำไปผูกที่หน้าผาต่อทองนะคะ การผูกริบบิ้นจะต่อเติมเติมความร่วมต่อเติมร่วมกัน
แม่ลูกแฝดค่ะ น่ารักไหม นี่ นี่
เติมบุญร่วมกันก่อนนะคะ เป็นกิจกรรมของทางวัดจัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งทุกท่านได้ร่วมต่อเติมบุญร่วมกันนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมผูกริบบิ้นด้วยกันก่อนนะคะการผูกริบบิ้นเป็นการต่อเติมบุญนะ ร่วมผูกริบบิ้นด้วยกันก่อนได้นะคะ ก่อนจะเข้าไปที่หน้าผาหินเต่ามังกรนะคะ มาหยิบริบบิ้นกันคนละหนึ่งเส้นนะคะ มาร่วมผูกริบบิ้นร่วมกันก่อนนะคะ การผูกริบบิ้นเป็นการต่อเติมบุญค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมต่อเติมบุญร่วมกันนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทางวัดจัดทำขึ้นนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมต่อเติมบุญร่วมกันนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้าไปที่หน้าผาหินเต่ามังกรแล้วยังไม่มีริบบิ้นอยู่ในมือนะคะท่านสามารถเดินย้อนกลับมาที่โต๊ะแดงนะคะ มาหยิบริบบิ้นกันคนละหนึ่งเส้นได้นะคะ การผูกริบบิ้นเป็นการต่อเติมบุญค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมต่อเติมบุญร่วมกันนะคะ ขอเชิญค่ะ
ไม่ถ่ายรูปเลย ไปดูแมวยักษ์กันค่ะ นี่แบบว่าถ้าเดินไม่ดีๆนะ
ใครบอก
กิ้งลงไปเลย
ไปที่นี่
เดี๋ยวลงลงทางนี้เลยนะ
เขาเป็นคนเดินมาขึ้นมาบนนี้กัน
ใช่
ใช่แต่เราไม่ใช่ไง โอ้โหเดินขาย่อมแล้ว
ถึงแล้วจ้าหาแมวยักษ์
ได้ดูคลิปปะ
ว่า
ดูธรรมชาติธรรมชาติ
ตรงนี้นะคะ แมวกวักซับนะคะ อยู่ตรงหน้าผานะ บริเวณรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ขอนะคะ หลวงพ่อคงครับอยู่ในพระมหาธาตุด้านนอกนะคะ สองวางจานมานะคะ กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอทรัพย์จากท่านได้เลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างนะคะ ไปขอพร เดินตรงมาที่โต๊ะแดงนะคะ มาหยิบริบบิ้นกันคนละหนึ่งเส้นนะคะ การผูกริบบิ้นเป็นการต่อเติมบุญนะคะ มาร่วมต่อเติมบุญร่วมกันนะคะ ขอเชิญทุกท่านเลยค่ะ การผูกริบบิ้นเป็นการต่อเติมบุญเป็นกิจกรรมที่ทางวัดจัดทำขึ้นนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมต่อเติมบุญร่วมกันนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ
จะจาม